โอเคครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่ในเกม Arena Infinite นะครับทุกคน Arena Breakout Infinite เนาะใน พี ซี นะครับทุกคน ผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ไม่เชิงว่าลองหรอกครับ ผมก็ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปซุ่มซ้อมเล่นมานิดหน่อยนะครับ ก็เล่นยากพอสมควรเนาะมากเล่นยากกว่ามือถือเยอะเลยทุกคน ไม่ค่อยชินเลย <laughs> เล่นในโทรศัพท์แล้วมาเล่นในคอมอะครับทุกคน ก็จะเป็นยังไงเราก็ มารับชมกันเลยนะครับทุกคน ผมก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะไปเล่นแมปไล่ดีกว่านะทุกคน ผมก็ไปเล่นจนปลดล็อก พื้นที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ลงแรงอะทุกคน พื้นที่ล็อกดาวน์ เราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าทุกคน จะลุ่งหรือจะล่วง มาว่ะทุกคน เกมนี้แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมมาด้วยสองคนนะ ไปว่ะ เกิดใกล้โมเตลมากเลยครับทุกคน ภาพสวยมากเลยอะ <laughs> ผมปรับภาพไม่สุดนะเนี่ย ผมก็เพิ่งมาหัดเล่นในคอมได้ไม่นานนะทุกคน ไม่ว่ากันเนาะ ผมก็ magazine มาสองแม็กนะครับทุกคน แม็กหนึ่งก็จะเป็นแม็กกระสุนสามเนาะ ผมก็อาจจะไม่ช่ำเท่าไหร่นะทุกคน เฮ้ย อาร์ พี เค ว่ะ ไอ้เหี้ย ปืนดี ปืนดี แสนสี่ เอาเรื่องจัด เหมือนฝั่งโน้นเขาจะมาแล้วนะทุกคน ไอ้เหี้ยยิงมั่วๆโดนหัวเฉยเลย กด alternate ทีนะทุกคน เช็คกระสุนว่ากระสุนเรามีเยอะไหมนะครับ เออ มึงใครเนี่ย กระสุนสี่แพงนะเฮ้ย วายสัตว์ ขอใส่กระสุนก่อน เรียบร้อยแตก แตก ดำเลยสัตว์ เพื่อนบอกมีคนวะ ผมตายไม่ว่ากันนะ <laughs> ผมก็เล่นไม่ค่อยช่ำนะทุกคน ไม่ได้เล่น Arena นานละ เราไม่ได้ยินเสียงฝั่งตรงข้ามเลยวะทุกคน เราจะเล่นตามพี่จีนจริงหรอ พี่จีนมองบอทเป็นคนเปล่าพี่จีน ฮัลโหล <laughs> คนขอกรกู เรียบร้อยเพื่อนกูแตก ซ้ายเจอตัวหนึ่งทุกคน แตกหนึ่งว่ะ ตัวเพื่อนไม่รู้ว่าตายหรือยังนะครับทุกคน เมื่อกี้โลกเลย เมากูสายเลย อ๋อตายแล้วทุกคน น่าจะมีแค่สองตัวหรือเปล่า น้อย โอ้โห นี่พลีกอะเอามาลูดขาเลยวะเนี่ย ผมไม่เอาอะไรไปเยอะแล้วกันทุกคน <laughs> แทบไม่มีอะไรเลย ฉันลงทุนกับแมปนี้มากนะ หมวกแม่งก็จะพังไม่เอาดีกว่า แทบไม่ได้เลยเลยทุกคน น่ากลัวมากเลยอะ <laughs> แมปเงียบมากเลยอะ เฮีย น่ากลัวกว่าไอ้ Arena Breakout มือถืออีกอะทุกคน คนหรือบอทวะ น่าจะบอทนะทุกคน เหมือนมีบอสตายด้วยอะ อ้าว คนตายบอสปะเนี่ย เบรอ กูว่ามีคนตายบอสชัวร์ เฮ้อกลัว <laughs> เหมือนเล่นเกมผีเลยไอ้เหี้ย กลัว กลัว <laughs> กลัว ของบอสจุกจุก แล้วใครยิงบอสไว้วะ ไม่รู้แหละ ใครยิงไปไม่รู้แต่ที่เรารู้กูแซบ นี่ปะเนี่ยนั่นไงกูว่าละ <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นปุ๋ยไปแล้ว คนยิงบอสเป็นปุ๋ยไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ของ ลอยเลย อร่อยเลยงี้ ของเหลือขอแล้วกัน เล่นทีไรไม่เคยได้ออกจากแมปสักทีตายตลอดเลยทุกคน เลือดนักสู้แม่งห้าวจัดได้ยินเสียงปืนวิ่งใส่อย่างเดียวเลย เป็นไง เจ๋งปะล่ะ เล่นไม่เคยได้ออกอะ <laughs> ออกทีเดียวทางลัดไปเลย เหมือนตรงนี้มันมีเซฟปะ นี่ไง ห้องโถงเล็กทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนมาหรือยังเพราะว่าเพื่อนมาออกแถวเนี้ย เหมือนเพื่อนจะเดินมาแถวๆนี้ เพื่อนน่าจะมาออกแล้วหรือเปล่า ทำไมทรงมันเหมือนโบสถ์เลยวะ นึกว่าเสียงคนเมื่อกี้ เข้าหัวไม่ตายเกม กูว่าแล้ว <laughs> นึกว่าบอท สัตว์เอ้ย <coughs> เฮ้ย เพื่อนเราเวลสามสิบหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเราไปดักตี้ด้านหลังดีกว่าทุกคน ผมเอากระสุนอันนี้มานะดำๆนะครับทุกคนเจาะขา แตก เหมือนจะมีแค่ตัวเดียวนะ เพื่อนกูไปแอบแซบศพกูแล้ว ใครเขาเก็บของกันไอ้เหี้ยเขาวิ่งบวกกันสัตว์ <laughs> นี่เป็นไง ทำมันเก่ง เพื่อนเราไปไหนหมดวะ คนหรือบอทวะเนี่ย อ้า ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย ของดีของดีของดียำยำ ดีนะเนี่ยเขาเพิ่งใหม่เหมือนกันทุกคนแต่ตายไปแล้วกู โอ้ย ขอรักษาด่วน โมเตลก็มีเสียงนะเพื่อน หรือว่าเสียงปืนเพื่อนกูวะ หลอนเลยเนี่ย ข้างหน้าเว้ย พอแบบนี้เลยกูเลยไม่ได้ออก ย้อยเลยโก รวยแล้วเรา โอ้รวย เอ่ออะไรวะมันพับได้ ตายพับภาษาช่องอยู่ดีเอ่ออ่า ไม่ได้วะ ได้มั้ง โอ้โห กูออกเลยจังหวะเนี้ย ไม่สนที่อะไรทั้งนั้น เอ็ม เค โคตรแรง ไม่ว่าจะใน พี ซี หรือโทรศัพท์เพิ่งได้เล่น เอ็ม เค ครั้งแรกในชีวิต พอไม่กล้าซื้อมาเล่น ปืนแม่งแพง ออกแล้วจ้า ไม่สนเทียนแล้ว ไปเลยจู้ บายบาย ไปแล้ว <laughs> ออกเท่าไหร่เนี่ย ของไม่ค่อยเยอะเลย เป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ล้านในนี่เหมือนในห้าแสนใน Arena Breakout มือถือ <laughs> ประมาณห้าแสนนะทุกคน ถ้าอยู่ในมือถือสี่ห้าแสน แรงผมต่ำไปนิดนะ มันเพิ่งรีแรงเปิดซีซั่นสองมาเอง โอเคครับผมทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นการเล่นแบบ เพิ่งซื้อคอมมาเล่นนะครับทุกคนก็ผมต้องไปฝึกอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ผมอาจจะเล่นเงอะงะงะหน่อยนะ ไม่ว่ากันนะครับทุกคน ก็ฝีมือได้แค่นี้แหละ เออ <laughs> โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปเลยจ้า